ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับนอนนอติลุสไลท์นะครับสัปดาห์สุดท้ายครั้งที่ แปด นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สิบสอง ท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ประกาศมาแล้วนะครับ รายละเอียดนะครับในการรับรางวัลนะฮะเจ้าหน้าที่จะโทรมาแจ้งผู้โชคดีเพื่อยืนยันสิทธิ์รับรางวัลนะครับ หรือผู้โชคดีสามารถยืนยันสิทธิ์ได้ที่ ไลน์ Nautilus ที เอช นะครับผมแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง อ่า ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ กดศูนย์นะฮะในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เก้าโมงถึงบ่ายห้าโมง ผู้โชคดีไม่ยืนยันสิทธิ์ภายใน สามสิบ วันนะครับจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับก็นอติลุสโฉมใหม่นะฮะขอบคุณทางนอติลุสนะครับก็จะมีนาฬิกาแล้วก็บัตรกำนัลจาก Super Sport นะครับมีทุกจังหวัดนะครับ Super Sport นะครับผมก็มาดูรายชื่อกันได้นะครับเฮียจะก็ ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้นะครับให้เขาให้เราเข้ามาดูที่ทาง เพจของ Nautilus Thailand นะครับผมก็สำหรับใครที่ได้ส่งไปนะฮะตามที่คลิปที่เฮียบอกก็ยินดีด้วยนะครับถ้าได้ถ้าไม่ได้ก็ได้กินปลาทูน่านะครับ เบาๆกันนะครับผมมา เพื่อดูสุขภาพกันนะฮะไม่อ้วนนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณทาง Nautilus ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ